จากเชียงรายค่ะ
มาเชียงรายครับ
เชียงรายจ้ะ โอ้ถูกใจมากเลยถูกใจมาก
ถูกใจค่ะถูกใจมาก
ค่ะ
ใช่ ไวมากเลยค่ะ
หนึ่งวัน
ภายในหนึ่งวันค่ะ รับรถได้เลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ โอ้ที่นี่นะคะไม่ว่าจะการบริการเรื่องที่พักเนาะแล้วก็ ผู้บริการทุกท่านเจ้าของ แก้วอนงใช่ไหมคะกลการเนาะสุดยอดมากประทับใจที่สุดเลยค่ะ
ค่ะประทับใจเช่นเดียวกันนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้ว ก็รู้สึกประทับใจทุกท่านที่อยู่ในแก้วอนงกลการนะคะ
ค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าต้องมาซื้อที่นี่ทุกอย่างสุดยอดมากเลยค่ะ
ที่พักฟรีอาหารฟรี
<laughs> จริงๆ
ที่พักฟรีอาหารฟรีนะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ มาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ